สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้งพัดลมในห้องบิทคอยน์เพื่อดูดระบายความร้อนกันครับ เริ่มต้นด้วยการเจาะผนัง เจียให้เรียบนะครับ เพื่อที่จะเอาพัดลมมาใส่ติดตั้งให้ได้ระดับ พัดลมนี่เราจะติดตั้งเอียงไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีการวัด ไม่ให้เอียงหน้าเอียงไปข้างหลัง สายพานมอเตอร์นี่เราต้องตั้งใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่มีการติดตั้งนะครับ อันนี้เราเดินระบบไฟฟ้าเรียบร้อย มีการจ้ำไฟนะฮะ เทสพัดลมไปในตัว ส่วนอันนี้เป็นฟิลเตอร์ครับ สำหรับ ห้องขุดบิทคอยน์ที่เป็นการ์ดจอนะครับ เราจะปล่อยให้ฝุ่นนั้นเข้าไปในห้องมากไม่ได้ อาจจะทำให้การ์ดจอเนี่ยเกิดการ เสียหายนะครับหรือช็อตได้นะครับ ในฝั่งขาเข้าเนี่ยนะครับ เราจะทำการเจาะ ผนังนะครับ เพื่อที่จะนำฟิลเตอร์ไป ติดตั้ง นะครับ เพื่อดักฝุ่นเอาไว้นะโดยให้อากาศผ่านไปได้ ขนาดประมาณ 3.5 ไมครอนนะครับ ซึ่งขนาดของฟิลเตอร์ต้องสัมพันธ์กับตัวพัดลมที่ระบายอากาศด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นโครงฝ้า C-line นะครับ เมื่อเราเจาะแล้วเราจะต้องทำวงกบด้วยนะฮะ จู่ๆจะ ไปใส่ฟิลเตอร์เลยนะฮะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผนังจะทรุดลงมานะนี่ก็ทำเป็นเหล็กวงกบ C-line ปิดนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็ test พัดลมไปเรื่อยๆ บุผนังไปเรื่อยๆ สำหรับแผ่นฟิลเตอร์นะครับ มันจะต้องสกปรกโดยการว่ามีฝุ่นมาเกาะนะครับ ถ้าฟิลเตอร์ไหนสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ แสดงว่ามันคุณภาพไม่ดีนะฮะ เป็นของปลอมมั่ง เป็นของที่ไม่มี มาตรฐานบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเราควรจะถอดไปล้างนะครับ วิธีติดตั้งก็ ง่ายๆให้สามารถถอดได้ นะครับ แล้วก็ต้องติดตั้งให้มิดชิด อย่าให้ลมไหลรั่วเข้านะครับ นี่ก็มีการจัด test นะฮะ มีการจัดระดับ ฟิลเตอร์นี่ก็หายากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่รู้ที่มาที่ไป จากนั้นก็มาดูความเรียบร้อยครับพัดลมเนี่ยต้องมีการยาแนวนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำฝนนั้นซึมเข้ามาในห้องขุดได้ ยาก็ต้องอย่าไปขี้เหนียวครับ นะฮะเราก็ใช้ วัสดุยาแนวที่มีคุณภาพหน่อยนะยามันให้หมดทั้งข้างนอกข้างในนะครับ นี่ก็เลอะเทอะหน่อยเดี๋ยวเช็ดเอา เสร็จแล้วครับ กรุ แผ่นฟองน้ำรังไข่ นะอันนี้ก็เป็นพัดลมเราเทสเรียบร้อยแล้วสามารถเปิดได้24ชั่วโมงเลยเปิดเต็มที่3ปีไม่ต้องปิด นะฮะอายุการใช้งานมาอยู่มาสัก7ปีครึ่ง แต่ถ้าเปิด24ชั่วโมงก็จะอยู่ประมาณสัก3ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งขาเข้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการคำถาม ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ